จะเยอะ
อ๋อไม่ค่ะ พี่รักษาคนก็เล็บหายขบก็เยอะมาก ก็เลยไม่ค่อยมีลูกค้าแบบ ก็แล้วแต่เนาะอยู่ที่การดูแลของเขา ถ้าเขาดูแลแบบที่พี่เอื้อมบอกเขาก็มาครั้งเดียวหาย แต่ถ้าเกิดเขายังกลับไปชอบแบบว่าตัดซอกเล็บอีกเขาก็เป็นอีก นี่นะคะ เวลาเราตัดเล็บนะ เราตัดมนๆ
ครับ
เราอย่าตัดโค้ง พอหนูตัดโค้งอย่างนี้แล้วเนี่ย ตรงเนี้ย มันเป็นไตละ เราจะเจ็บๆแบบหน่วงๆ อันนี้ก็คือเป็นหนังไปละ <coughs> อันนี้รู้สึกแบบว่าเจ็บๆแบบรู้สึกแบบยังไงคะ
ใช่ มันแบบเหมือนแบบมีอะไรตำ พอเวลาเตะบอลเสร็จมันรู้สึกแบบ ปวด
ปวดใช่ไหม นิดนะลูก
อืม
โล่งไหม
โล่งเลย อืมไม่เจ็บ
ไม่เจ็บละ แล้วหนังอันนี้นะคะ นี่นะ พอมันแห้งนะ
ครับ
มันจะแข็งมาก
หนัง
ใช่
เออ
อันนี้กดอย่างนี้เราไม่รู้สึกเจ็บแล้ว
ใช่
แต่พอแผลหายแล้วเราต้องใส่วิกนะ
ครับ
เอาอย่างถ้าแบบว่าถ้าใส่รองเท้าผ้าใบไปทำงานตลอดทุกวันเนี้ยค่ะมันจะหายเร็วไหม
เขาไม่ได้เป็นเล็บขบแต่เขาเป็นก้อนหนังแข็งอยู่ซอกเล็บที่ทำให้เราเจ็บพอเวลาที่เล็บมันยาวออกมาเล็บมันมากด
ครับ
ข้างเล็บเพราะเล็บนะคะมันจะยาวตั้งแต่ตรงโคนออกมาพอเล็บมันยาวมาเสร็จทีนี้พอมันยาวออกมาแล้วมันมากดหนังของเราเนี้ยมันเลยทำให้เราเจ็บ
ใช่
พอเราทำให้เราเจ็บแล้วเราก็ไปตัดเล็บออกแต่เราไม่ได้เอาหนังออกน้องก็จะเป็นเรื้อรัง อะพอแผลหายพอแผลที่เราตัดเล็บที่เรารู้สึกว่าเป็นเล็บขบสมมุตินะพอเล็บออกไปเป็นแผลอักเสบ1อาทิตย์และ1อาทิตย์เราก็เริ่มกลับมาเจ็บอีก
ใช่ครับ
นั่นแหละอย่างนี้คืออาการของการเป็นหนัง แต่อันนี้คือถ้าเกิดงัดหนังไปแล้วสิ่งที่เราจะดูแลก็คือ หมั่นคอยใส่วิกนะคะเพราะว่าเนี่ยข้างเล็บเราอะไม่มีเล็บเลย แต่ มันมีไต อันนี้เราใส่รองเท้าได้ปกติ แต่ถ้างัดหนังอะถ้าเกิดหนังอะอยู่ถึงตรงโคนเล็บเนี่ยจะอักเสบอยู่เป็นอาทิตย์เลย แต่ของน้องโชคดีน้องไม่ได้อยู่ตรงโคน
มันรู้สึกแบบเวลาใส่รองเท้าผ้าใบแบบอย่างเราไม่ได้ตัดเล็บเงี้ยพอแผลหายปุ๊บมันก็รู้สึกแบบ
อือฮึ นวงนวงจี๊ดจี๊ด
ใช่ถูกต้องเลยครับเวลาเราโดน รองเท้า
เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ นิดนึงหรอก นี่นะคะนิดนึงนะ
ครับ
นิดนึงนิดนึงนี่นะคะ อีกนิดเดียว ดูหนัง
ใช่ผมว่ามันหนังหนามากขนาดใกล้ไกลๆแต่เล็บ ยังแบบ
เอาไม่เข้า
ใช่ครับบางทีอะ เหมือนเราเป็นตาปลางั้นเลยเนื้อ <laughs> แข็งอย่างนั้น
แต่เราไม่มีนะตาปลาเราไม่มีโชคดีแต่ตาปลาพี่เอื้อมก็ไม่ได้ทำแล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดใครมีเนื้อด้านๆก็พอขูดได้แต่ถ้าเกิดใครมีเยอะพี่ก็จะบอกว่าต้องไปหาหมออันนี้เราโล่งแล้วเนาะ
ครับ
โล่งไหมหนูดูหนังสิ
ลง
อ่ะให้ แล้วพอมันแห้งนะมันจะแข็งมาก อ่ะน้องลองเอานิ้วสัมผัสได้เลยน้องจะรู้สึกว่า รู้สึกเลือดออกแต่เขาไม่รู้สึกเจ็บรู้สึกหน่วง
โอ้ตรงนี้ไม่แข็งเลย ตอนแรกแข็งเป็นไต
ใช่
อ่อนไปเลย ตอนแรกแข็งเป็นไตเหมือนเราเป็นตาปลาอย่างนั้น
ไม่เดี๋ยวนี้มันมีนี่ด้วยนะ มันมีหูดอยู่ข้างเล็บนะ
ครับ
เป็นหนังนี่แหละ แต่เป็นหูด แต่อันนี้เราไม่ได้เป็นอะไร เราเป็นหนังอยู่ซอกเล็บ เสร็จละ